รู้ไหมคะว่าไตของเราเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง วันนี้krukaewจะพามารู้จักกับหน้าที่ของไตค่ะ หน้าที่ที่หนึ่งเลยก็คือ ขับของเสียออกจากร่างกายค่ะ ไม่ว่าเราจะกินอะไรเข้าไปนะคะ มันจะผ่านไม่ตับก็ไตนี่แหละค่ะ คือผ่านทั้งสองอย่างแต่อาจจะหนักที่ตับหรืออาจจะหนักที่ไต หน้าที่ที่สองก็คือควบคุมความดันโลหิต ควบคุมปริมาณน้ำและเกลือแร่ในร่างกายของเราค่ะ และหน้าที่ที่สามก็คือควบคุมความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายของเราด้วย ข้อที่สี่คือควบคุมการสร้างเม็ดเลือดแดง และข้อที่ห้าข้อสุดท้ายก็คือ ควบคุมการสร้างวิตามินดี ฟอสฟอรัส แคลเซียม และกระดูก ถ้าไตของเราทำงานผิดปกติ ของเสียมันก็จะมาคั่งค้างอยู่ในกระแสเลือดของเราในร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเราทำงานผิดปกติ และผลสุดท้ายอวัยวะต่างๆของร่างกายเราก็จะเป็นพิษทำให้ถึงเสียชีวิตได้ค่ะ